ไปยังไปยัง ไปยัง ไปยังลูกอ๋อหมุนอีกข้างหนึ่งหมุนอีกข้างหนึ่งบิดอีกข้างหนึ่ง โอเค ไปทางนู้นเลยลูก
พ่อพุ่งมาตรงน้ำตรงนั้นนะ
ได้ไปเลย
แล้วเราก็ปัด
มันแข็งอยู่ทรายมันแข็งไปได้ลูก วันนี้เรามาปั่นจักรยาน ที่ทะเลทรายนะครับ ทะเลนะครับแล้วก็ทราย <laughs> อากาศดีมากครับดิน ทรายนี่แข็งนะ ปั่นจักรยานแล้วแทบไม่มีรอยล้อเลย มาลูก ลูกชายครับลูกชายวันนี้ มาปั่นจักรยานด้วย ทะเลวันนี้ก็คลื่นค่อนข้าง ก็ไม่แรงนะครับ นิดหน่อย อากาศดีเลยวันนี้แดด อ่อนๆนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดดอ่อนๆถือว่าอากาศดีมากครับชายหาดก็สะอาดวันนี้ นี่คือชายหาดก้นอ่าวนะครับ ชายหาดก้นอ่าวจังหวัดระยองนะครับ ไปเลยเฮง ก็ปั่นได้ยาวเลยครับ ไม่ค่อยมีคนวันนี้เช้าอยู่มั้ง ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมง โอ้โห โอ้โห เป็นไงเป็นไงเฮง เยี่ยมเหรอ เฮงบอกเยี่ยมครับ ไปเลยไปเลย ปั่นได้ยาวๆนะ หาดมันค่อนข้างลงมา โอเคมีสายเข้าครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายเฮงบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย